อย่างพี่ชายนี่อะไร
โอปป้า
อ๋อ อย่างไก่นี่อะไร
อบอ่อง
อ๋อ แล้วถ้าร้อนล่ะ
อบอ้าว
แหม นี่
เรื่องหมูเด้ง
<laughs> ลุงโกหกนะ
กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ตาบอสออกกล้องด้วยอะ
ครับ ทำไมอ่ะทำไมเอากูมาออกเลย
วันนี้ ผมเหงาไงผมไม่มีเพื่อนคุยหลังจากที่ผมออกคลิปไปเยอะๆเนี่ยมันก็มีคนรอบตัวเนี่ยได้ดูกันเยอะนะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าโก้มีเพื่อนมันน่าจะสนุกขึ้นเราก็เลยลองเอาพี่เอาเพื่อน
Okay. กูก็เลยเป็นคนซวย
ใช่เป็นคนสวย
จริงๆก็พูดอยู่แล้วไงแต่จะพูดอยู่หลังกล้องไม่ค่อยได้พูด
วันนี้โชว์หน้าเลยคุยกันเลยก็วันนี้เราอยู่กันที่วัดหอมเกตนะครับผมเรามากินก๋วยเตี๋ยวตาต้อกันที่ตอนนี้ถือว่าดังมากนะ
ก็หลายๆคลิปหลายๆยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็มา
หลายๆช่อง ใช่มากันหมดแล้ว
จริงๆคือเราก็อยากดังอะเราก็เลยตามเขามาไง เรามาขอเกาะร้านตาต้อ
ใช่
ให้มีคนดูเยอะ
แล้วจุด เด่นของเขาเนี่ยก็คือไอหมูเด้งนะหมูเด้งเขาให้เยอะมาก
ๆเออ มันจะเด้งจริงไหม
มันจะเด้งจริงไหมเดี๋ยวเราจะลองเด้งกับพื้นให้ดู
เดี๋ยวมีวิธี
เดี๋ยวไปดูกันข้างในเลยครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างล่างแล้วตรงท่าเรือนะก็นี่ต้องดูข้างหลังดิทุกคนพี่โอดู คนโคตรเยอะจริงๆเนี่ยมันหมดไวมากนะทุกคนต้องรีบมานะเว้ยก็ตอนนี้เราสั่งไปแล้วมี20
Okay.
บาท30 บาท40 บาทนะครับสั่งมา3ขนาดเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้3ขนาดเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะระหว่างที่เรารอเนี่ยมีของขายนะแล้วก็มีหมูเด้งที่ลุงเขาขายแยกด้วยน้ำเนื้อมีหมดอ่ะใครจะกินน้ำคลองก็ได้ใครจะกินน้ำคลองก็ได้มีเหมือนกัน เดี๋ยวไปอินเสิร์ตบรรยากาศให้ดูครับ ป้าเริ่มตั้งร้านอะไรกี่โมงอะป้า
ก็ตั้งร้านก็ป้าเขาก็มา7 โมงแต่ว่าลุงนะเขาจะมาประมาณเกือบเกือบบ่ายเกือบเกือบ2 โมงเช้า
อ๋อ
แต่ลุงเขาก็ต้มน้ำมาเสร็จสรรพเรียบร้อยพอหมูมาต้มมาก็ขายได้เลย
ครับ อืม ครับ
Okay.
อ๋อเตรียมมาจากบ้านแล้ว
ค่ะ
รัวๆเลยทุกคน ป้ามือไวมาก
<laughs> ตำไม่ทันนะ
<laughs>
<laughs> ตำไม่ทันลุง
วันหนึ่งกี่โลป้า
วันนี้70
70
ค่ะแต่ถ้าวันธรรมดาก็60
ว้า
โล
อืม
55 โลแล้วแต่คน
ครับ
แต่วันนี้ลุงก็กล่าวว่า
คนเยอะทุกวันไหม
เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
อืม
แต่ว่าตอนธรรมดาก็เยอะนะแต่ว่าลุงเขา
แต่เยอะๆ
ครับ
ก็จะมาน้อยหน่อยนึง
ส่วนใหญ่จะเยอะเสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่านะ
ครับผม
ใช่เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะกว่าคนก็จะคอยกันมาก
ผมมารอบที่แล้วป้าหมด
เหรอ
<laughs> มา11 โมงกว่าหมดแล้ว
แต่นี้เดี๋ยวลุงเขาก็จะนับหมูถ้าคนเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะเคลียร์หมูให้เขา
อืม
เคลียร์หมูถ้าเหลือสัก
ครับ
10 โลหรือ15โลลุงก็จะไปกินแล้ว
ครับ อ๋อ
กลัวคนที่มาที่หลังไม่ได้กิน
ครับ
เขากินเยอะ
ถุงเท่าไหร่ครับ
น้องเขาขายถุงละ30
อุ้ย
เอ้ย ถุงละ 60
นี่ ใครอยากกินหมูที่ลุงปั้นนะนี่เลย
ครึ่งโลอ่ะ
60 บาท
ค่ะ
ได้แล้วครับตอนนี้เราได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นไง เยอะปะเยอะจริง ได้โคตรเยอะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าขอปรุงก่อนแป๊บหนึ่ง ไปได้ หลังจากที่เรารอมาเป็นเวลา
ชั่วโมง
เป็นชั่วโมงอ่ะทุกคนประมาณชั่วโมงกว่าๆ
หนึ่งเกือบอะ เหรอ
ก็ได้มาแล้วนี่เยอะจริงดูนี่20 บาท ว้าว โคตรเยอะแค่ผมว่าเนี่ยแค่20 บาทแม่งก็อิ่มแล้วนะอ่ะอันนี้30 บาทนะครับผมดูขนาด20 บาทกับ30 บาทต่างกันประมาณนี้ นะครับแล้วก็ นี่40แบบโคตรพิเศษอ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบขนาดกันว่า
20 30 40ถ้าเป็นมุกอะ
อ่ะ20 30 40
10 20 30 40 10 20 30 40
10 20 30 40 10 20 30 40 ผมชอบขึ้นรถหรือผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือหรือผมชอบขึ้นลิฟต์ ไม่ต้อง
คือถ้ามาเร็วอ่ะจะได้นั่งกินที่โต๊ะนะ
ใช่
มาช้า
มาช้าก็จะได้นั่งกิน
นั่งยังแบบเนี้ย
แต่ว่ามันก็ดีอย่างนะนั่งติดริมแม่น้ำเลยเดี๋ยวเรามาชิมกัน
อะไรอ่ะ
เอาลีออก
อ๋อรีเทนเนอร์
รีเจนซี่ เฮ้ย คุณภาษาเกาหลีเนี่ยคุณได้ไหมภาษาเกาหลี
โอ้โห ได้อยู่นิดหน่อยไปเรียนเคยไปเรียนมา
โอเค
อืมไม่มีอะไรถามไม่ใช่
ไม่มีอะไร อย่างพี่ชายนี่อะไร
โอป้า
อ๋ออย่างไก่นี่อะไร
โอป่อง
อ๋อแล้วถ้าร้อนล่ะ
โอป้า
แหม ซ้อมกันแล้วเป็นอาทิตย์เลยนะอันเนี้ย
เออ
นี่ร้านลุงต่อนะครับผม
อืม
ตั้งอยู่ในวัดหอมเกตนะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเรือลำใหญ่ๆเลยถ้าไม่สังเกตเนี่ยจะไม่เห็น
แต่ถ้าสังเกตนะ
สังเกตก็จะเห็นไง
แต่ถ้าไม่สังเกต
แต่ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยจะไม่เห็น
แต่เรือลำใหญ่เลยนะ
แต่เรือลำใหญ่เลยนะแต่ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ยลุงเขาพายเรือถอยหลังได้ด้วยนะ What the fuck โคตรเฟี้ยวอ่ะ
คือจริงๆมันไม่ได้มาได้ทางรถทางเดียวนะทางเรือก็มาได้
ลองชิมหมูเด้งดิที่คนมาชิมกันเยอะนักเยอะหนาเนี่ย
ที่เขาว่าเด้งๆอ่ะนะ
ใช่มันเด้งจริงป่าวะ
อืม ไง เด้ง
เด้งแหละ
ร้อนเนี่ยที่อะไรก็ว่าไปดิ
ไม่เอาแล้วเล่นบ่อยแล้วไอ้มุกร้อนเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงเลยใส่ใบกัญชาด้วยมั้งจำไม่ผิด
ก็คนถึงเยอะเนี่ย ที่ว่าคนเยอะๆหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่คือแอบใส่กัญชาเข้าไป
ลุงก็เคยพูดไว้ ลุงก็เคยพูด เฮ้ยพี่ลองชิมดู พี่ลองชิมของพี่ก่อน
หม้อ
อร่อยจริง
หม้อก๋วยเตี๋ยวแอบใส่กัญชา
ดูดิทุกคน
เส้นนี้ไม่เน้นนะ
เน้นลูกชิ้น
เฮ้ยทุกคนผมชิมด้วยกันได้นะเพราะว่าผมอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดใช่
ใช่ นอนด้วยกันทุกวัน เดี๋ยวมาดราม่าเลย
เดี๋ยวดราม่าอีกว่าผมแบบไม่ใส่แมสแบบกินด้วยกันอะไรเงี้ย ไม่ต้องซีเรียสนะครับทุกคน
Okay.
ผมไปเช็คไปตรวจมาแล้วเรียบร้อย
ฉีดวัคซีนมาแล้ว แต่ไม่ใช่โควิดนะ หมาบ้าหมาบ้า
ตัวน้ำของลุงอะหวานจริง
ก็น้ำเนี่ย
ๆนี่ไง
ลุง ลุง
นี่ไง นี่ไงน้ำ
ที่เห็นเนี่ยลุงเอาน้ำไปต้ม ลองเขาบอกว่าหมูลุงเนี่ยเด้งจริงคนมารีวิวยูทูบเบอร์รีวิวเยอะแล้วขอลองหน่อยว่าเด้งจริงไหมก็ลองให้เขาดูหน่อยลองนี้เนี่ยตรงนี้เลยข้างหน้า
อ่ะ นี่เอาในนี้ดีกว่า อ่ะไม่เด้งอันนี้แสดงว่าไม่เด้งเดี๋ยวดูเอาใหม่อีกทีหนึ่ง
ใช่ ตอนนี้ไม่เด้ง
เดี๋ยวหาอันที่มันชิ้นใหญ่ๆดิ อ่ะเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเลย
เนี่ยเด้งพื้นเลย
นี่
เริ่มหมูเด้ง
<laughs> ลุงโกหกนะลุงโกหกนะเนี่ย
หมูลงไม่เด้งนะ
ดูนะดูนะทุกคนดูนะ นี่เอ้ยมันเด้งมันเด้งว่ะเฮ้ย หมูเด้งจริง
ที่มาของคำว่าหมูเด้งของจริงจริงๆตอนแรกจะพกไม้ปิงปองมาตีแล้วนะ
ตอนแรกพกไม้ปิงปองผมตลกพ็อปไงแต่ว่าผมหาไม่ทันจริงผมก็เลยอ่ะใช้ช้อน
ไม่หาไม่มีตังค์ซื้อ
อยากให้บอกนะครับทุกคน
อร่อย
มาไวหน่อยนะ
ฮะ
อร่อยจริง
มันหมดแล้วอะกี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ประมาณเที่ยงเห็นป้าบอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นคนมันเยอะมากๆแล้วถ้าของมันเหลือน้อยอย่างงี้เขาก็คือจะปิดรับออเดอร์ไปเลยนะ
ถึงแล้ว จริงๆอยากกินจริงมาธรรมดาดีกว่าถ้าหยุดอะ
Okay.
วันธรรมดาเขาจะเอามาน้อยกว่าเอาของมาน้อยกว่าวันหยุดอ่ะ
คนแล้วคนมันก็จะไม่ได้มากขนาดเสาร์อาทิตย์ไงเรือลุงต้อนี่คนมุงเลย
ใช่ แต่ว่าคนบางคนเขารอนาน
ขายดีเหรออีอะไรก็ว่าเอาใหม่
เฮียเอ้ย เฮียเอ้ย
5 4 3 2 1ถ้าเสาร์อาทิตย์ยังไม่แนะนำให้มาเพราะว่าคนมันเยอะ
กำลังมุ่ง
เรือลุงตรงเรือลุงต้อนี่คนมุงเต็มเลยนะ
ขายดีเหรอ
ลุงจมน้ำ
อะไรนะ
ลุงจมน้ำ
ลุงจมน้ำอ๋อ บางวันนี่ก็คนเยอะมากเลยบางคนเนี่ยมาแต่เช้านะไม่ได้กินนะ
เอ้ามารอไม่กินทำอะไร
ลืมเขียนบิล อะไรปะก็คือลืมเขียนบิลน่ะแล้วก็นั่งรอ
ก็คือไม่ได้แดกอะไรเงี้ยนะ
ไม่ได้แดกไอ้โอ้ยเหี้ยทำไมมันนานจังวะก็คือตัวเองมัวแต่ตื่นเต้นไงมาถึงปุ๊บตื่นเต้นอย่าพึ่งนะทุกคนมาถึงอย่าพึ่งไปถ่ายรูปตื่นเต้นนะเข้าไปสั่งก่อนนะ
อดแดก อ๋อก็คือ ก็เลยไหม จะอดกินอ่ะ
อดกินนะเฮ้ยทำไปเล่นไป วันนี้ลุงบอกเอามา70 โลแล้วเนี่ย
ไอหมู
<laughs> กัญชา <laughs> บ้าบอบ้าบอกูโดนจับแน่คลิปนี้ออนไลน์ปุ๊บหมายเรียกมาแน่นอน
อืม
ไม่ต้องห่วง
เออ
แต่บอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับ40 บาท
ก็นั่นแหละก็ตีไปสักประมาณชามละ340ค่าน้ำมัน300
เออ
ค่าก๋วยเตี๋ยว 40กินก๋วยเตี๋ยวจานละ340แล้วกัน
<laughs> จริง แล้วเมื่อกี้ก็ไม่ได้คุยกับลุงด้วยเพราะว่าคนมันเยอะผมไม่อยากจะไปรบกวนแล้วคนอื่นมันรอนานอยู่แล้วไง
คนเยอะ แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ได้กินกัน
ใช่ใช่ใช่เนี่ยผมลืมบอกเลยนะว่า ก๋วยเตี๋ยวลุงเนี่ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะ
อืม
นี่เขาบอกว่าได้มาจากเตี่ยเขาเนี่ยมันมีหนังหมูด้วย หนังหมูแล้วก็
อารมณ์เหมือนมากินก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดอะ
ใช่แล้วก็แบบพวกกุ้งแห้งนะเพราะปกติไปกินร้านอื่นไม่ค่อยเห็นคนใส่หนังหมูกับกุ้งแห้งนะ
แล้วถ้ากุ้งเต้นจะเป็นไง
ถ้ากุ้งเต้น จันตุ้ยชอบ นี่ครับทุกคนอันนี้ตาต้อนะครับ
นี่
นี่
ร้านตาตุ้ย
ตาตุ้ย
คู่แข่งตาต้อ
ผู้แข่งตาต้อร้านนู้นหมูเด้งอันนี้หมาเด้งครับผมหมาเนี่ยใช้ในวัดนะหมาในวัดเท่านั้นนะต้องเป็นหมาขี้เรื้อนเท่านั้นนะไม่งั้นไม่อร่อยนะ
ร้านลุงตุ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ปกติก็ใช้เส้นเล็กเส้นใหญ่นะนี่เส้นผม
ร้านลุงตุ้ย เส้นผมถั่วงอกนี่ถั่วงอกปลอมนะ ไม่โห
ไม่ใช่ถั่วงอกจริงนะถั่วงอกปลอมซื้อ
โธ
สำเพ็งนะ
ร้าน โหของจริงเลยตัวเนี้ย
เวลากินเทใส่พื้น ไปช้อนกับก๋วยเตี๋ยวนั่งกินเนี่ย
นี่อยู่ในคุกปะเนี่ยไม่น่าไปกินหรอกไอ้ร้านเนี่ย
ไปเดี๋ยวกินก่อน
ไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว
อิ่ม กินน้ำเยอะไปหน่อย
ทุกคนชาม20ผมกินไม่หมดอ่ะดูดิ
คือเรื่องของเรื่องก็คือมันรอนานไงก่อนนั้นเนี่ย <laughs> รอลุงนานหิวเดินออกไปข้างหน้าคือข้างหน้าไปก่อนที่จะถึงลุงของกินมันก็เยอะอยู่ไง ซื้อน้ำกินบ้างซื้อหนมถ้วยบ้างปอเปี๊ยะบ้างอะไรบ้างพอก๋วยเตี๋ยวลุงมาแดกไม่หมดซะ ให้มันรับผิดชอบแทน
ของผมก็เหลือเต็มเลยเนี่ยทุกคนดูดิเหลือประมาณ2 4 6 8 10 10 ลูกเหลือ10ลูกแต่ว่าตอนที่ได้มาประมาณเกือบ30ลูกเอาจริงๆแล้ว
อืม อืม
แม่งเยอะเกินเว้ยมันกินไม่หมดมันแน่นอะมันแน่นบางทีหรือว่าแบบ
ใช่ มันกินไม่หมด
บางทีมันรอนานเกินแล้วก็มันเลยเวลาหิวไปแล้วอะไรเงี้ย
หิวอะไร อืม
มันก็เลยท้องมันเปิดรับได้น้อย
เออมันก็เลยแน่น
เป็นมื้อแรกด้วยแหละเราอดข้าวมาตั้งแต่เช้าเลยเพื่อมารอกินลุง
อดมา <laughs> อดมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วครับ
คนมันเนี่ย ก็แหละครับอย่างที่บอกทุกคน
ใช่
มาไวหน่อย
ถ้าให้ดีก็วันธรรมดา
ประมาณ
แต่ถ้าไม่ว่างก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้แต่มาเช้าหน่อยเสาร์
ให้ดีวันธรรมดา ให้ถึงนี่สักก่อน 11 โมงอ่ะ
เออ
จะดีที่สุดผมคิดว่า
10โมงอะไรอย่างเงี้ย
save cost ไว้ดีกว่า
10เออมาถึงนี่สัก10
ใช่
โมงก็ได้กินแล้ว แต่จะได้กินประมาณ11 โมงครึ่งเงี้ยเกือบเที่ยงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ถ้าใครรอได้ก็อยากให้รอนะเพราะว่ามันคุ้มค่าจริง
ใช่
เพราะไหนๆก็มาถึงนี่แล้วอ่ะ
ร้อนด้วย
ร้อนด้วยใครมีพัดลมแบบพัดลมใส่ถ่านก็เอามาด้วย
จะไม่กินก็จะยังไงอยู่เออเอามานั่งเป่ารอลุง
<laughs> ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย